เชิงรัฐประหารตลอดระยะเวลา 92 ปีที่ผ่านมา กรณีนี้ก็เห็นชัดเจนว่า เศรษฐา นะครับ มีเจตนาอย่างไร นะครับการเมืองงวดเข้าไปเรื่อยๆนะงวดเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆนะ ใครจะลงมือก่อน นะครับเศรษฐา ทักษิณจะพลิกเกมไปยึดตำรวจได้หรือทหาร จะไปยึดอำนาจเสียก่อนตอนนี้คนจับตามองอยู่แค่นั้นแต่สิ่งที่แน่ๆก็คือว่าการที่ไปย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นน้องชายของรองราชเลขาทั้งที่เขาไม่มีความผิดนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ ก็เป็นเรื่องที่ เอาละ เศรษฐางานเข้าแล้ว เพราะว่าสสเต้นะจากพรรคไทยศรีวิไลหัวหน้าพรรคนะฮะก็ไปยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อให้ คณะกรรมการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เนี่ยสั่งพักงานเศรษฐาทวีสิน และ นะครับเอาผิดตามมาตรา 157
ศรีวิไลนะฮะมายื่นเรื่องกรณีนะครับ วันนี้ก็เป็นยื่นกรณีจากกรณีการปล่อยกู้ Exim Bank ซึ่งปัจจุบันเนี่ย คุณทักษิณเนี่ยถูกจำคุกทั้งหมดประมาณ4คดีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคดีที่1คือคดี การซื้อที่ดินรัชดาแต่คดีหมดอายุความไปแล้ว คดีที่2การแปลงสัมปทาน ของบริษัท AIS นะฮะถูกจำคุก5ปีนะครับ คดีที่3ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหวยบนดินหวย2ตัว3ตัวอันนั้นโดน2ปี แล้วก็กรณีที่4คดีที่4คือการปล่อยกู้ Exim Bank ให้กับสหภาพรัฐบาลสหภาพพม่านะครับซึ่ง คดีที่1เนี่ยหมดอายุความไปแล้วคดีที่2 3 4เนี่ย มีโทษจำคุกรวมกัน10ปี แต่ณปัจจุบันศาลฎีกาเนี่ยมีการรวมโทษเหลือแค่8ปี และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยได้ยอมรับสารภาพว่าผิดจริงก็ตัดสิน8ปีด้วยกันแต่เนื่องด้วย คุณทักษิณเนี่ยขอพระราชทานอภัยโทษในหลวงก็เลย ลดโทษพระราชทานอภัยโทษลดโทษให้7ปี แล้วก็เหลือโทษ1ปี แล้วก็อยู่ที่เรือนจำ พิเศษกรุงเทพนะครับแล้วก็ ได้ไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล กรมราชโรงพยาบาลตำรวจเป็นระยะเวลา180วันก็เข้าเงื่อนไขการพักโทษเนื่องจากว่าอายุมากนะฮะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ผมพูดถึงเรื่องกรณีคดีที่4ซึ่งมีความเสียหายทางแพ่ง คือเมื่อปี 2551 เนี่ย ศาลฎีกาคณะกรรมการปปชเนี่ยรับสำนวนการไต่สวนมาจากคณะกรรมการคตสในสมัยยุคคมช และคตสเนี่ยหมดอายุไป แล้วก็ส่งสำนวนดังกล่าวเนี่ยมาให้คณะกรรมการปปช คณะกรรมการปปชมีมติ ดำเนินคดีคุณทักษิณต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเขาเรียกว่าศาลคดีทุจริตนะครับซึ่งศาลคดีทุจริตได้มีคำพิพากษาศาลชั้นต้น ที่อมนะฮะอม 3/2551 เป็นหมายเลขคดีดำแล้วก็หมายเลขคดีแดงอม 4/2551 นะครับ แล้วก็ศาลตัดสินถึงที่สุดแล้วนะครับก็คือจำคุก3 ปีไม่รอลงอาญานะฮะไม่รอลงอาญาซึ่ง เรื่องดังกล่าวเนี่ยรัฐบาลไทยในช่วงนั้นเนี่ยคุณทักษิณได้สั่งให้ Exim Bank ที่อยู่ภายใต้กำกับของกระทรวงการคลังเนี่ยปล่อยกู้ให้กับรัฐบาลสหภาพพม่า 4,000 ล้านเดิมทีพม่าขอกู้ 5,000 แต่ให้ 4,000 แล้วก็คิดดอกเบี้ยในราคาที่ต่ำกว่าปกติ จึงเกิดความเสียหายก็ให้กับทางรัฐบาลไทยนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ไอ้ยอดหนี้ 4,000 ล้านเนี่ยทางรัฐบาล เมียนมาเนี่ยก็ต้องใช้หนี้รัฐบาลไทย แต่ประเด็นมันมีความเสียหายของส่วนต่างดอกเบี้ย หนึ่งคือส่วนต่างดอกเบี้ยที่ ลดให้กับรัฐบาลพม่าในช่วงนั้น ค่อนข้างเยอะทำให้เกิดส่วนต่างและเกิดความเสียหายแล้วทางกระทรวงการคลังเนี่ยจะต้องจัดงบประมาณเนี่ย ไปชดเชย ให้กับการความเสียหายครั้งนั้นซึ่งณปัจจุบันเนี่ยทางคณะกรรมการปปช หลังได้ทราบคำวินิจฉัยของศาลฎีกาชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทางคณะกรรมการปปชเนี่ย ได้ดูอำนาจของตนเองแล้วว่าอำนาจของตนเองเนี่ยจะเรียกค่าเสียหายทางแพ่งให้กับ รัฐบาลไทยได้ไหมต่อคุณทักษิณชินวัตรแต่ปรากฏว่าไม่สามารถเรียกได้ คณะกรรมการปปชจึงทำเรื่องดังกล่าวเนี่ยไปที่กระทรวงการคลัง นะฮะไปที่กระทรวงการคลังเมื่อวันที่ ไปกระทรวงการคลังเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2562 นะครับได้ทำหนังสือด่วนที่สุดนะฮะปช 1129/1355 ถึงปลัดกระทรวงการคลัง แจ้งคำพิพากษาของศาลฎีกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ทางกระทรวงการคลังเรียกค่าเสียหายทางแพ่งกับคุณทักษิณชินวัตร ซึ่งณวันนี้ก็เวลาล่วงเลยมาเป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วซึ่งณปัจจุบันคนที่ควบคุมกระทรวงการคลังคือคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รู้สึกว่าดูแลกรมสรรพากรแล้วก็ดูแล Exim Bank นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องดังกล่าวเนี่ยตรงจุดนี้ ทั้งสองท่านเนี่ยจะต้อง เอาหนังสือผลสรุปของกระทรวงการคลังเนี่ยเรียกค่าความเสียหายทางแพ่งกับคุณทักษิณชินวัตรและช่วงที่ผ่านมาเมื่อวันที่15หรือ16นี่แหละที่คุณจุลพันธ์กับคุณเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณทักษิณนะฮะที่เชียงใหม่ ก็เลยเรียนถามทั้งสองท่านว่าลืมเอา เอกสารทางราชการที่กระทรวงการคลังสรุป
เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะเรื่องนี้เนี่ย นะฮะ ในคดี Exim Bank ซึ่งทักษิณสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีมีการปล่อยกู้ให้กับพม่า แล้วปรากฏว่า ให้พม่ามาซื้อคอมพิวเตอร์ในบริษัทของตนเอง พอต่อมาทักษิณกลับมายังประเทศไทย ในปี 2566 20 สิงหาคม 9 นาฬิกาโจรฤกษ์เป็นฤกษ์ยึดในอำนาจเนี่ย เขาก็ได้อำนาจไปจริงๆนะครับก็ปรากฏว่า พอมาถึงประเทศไทย ปุ๊บ ทักษิณชินวัตร เซ็นรับสารภาพว่าได้กระทำความผิด3กระทง นะครับ3คดีหนึ่งในนั้นเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับ การทุจริตคอร์รัปชันการปล่อยกู้พม่าหรือ Exim Bank ซึ่งสารภาพปุ๊บพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานลดโทษ แต่ไม่ให้พระราชทานอภัยโทษ นะฮะยังคงจำคุกต่อไปอีก1ปีนะครับจาก8ปี นะฮะเหลือ1ปี ต่อมาเมื่อทักษิณรับสารภาพเรียบร้อยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะฮะก็ได้ดำเนินการทำหนังสือ ไปที่กระทรวงการคลัง เพื่อเรียกเก็บเงินคืนจำนวน 4,000 ล้านบาทพร้อมอัตราดอกเบี้ย นะครับปรากฏว่าตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2566 ข้ามมาจนถึงปัจจุบัน เศรษฐาทวีสินนิ่งเฉย ไม่ยอมมีการดำเนินการแต่อย่างใด รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเป็นรัฐมนตรีช่วยก็นิ่งเฉย ไม่ยอมดำเนินการแต่อย่างใดจึงมีการไปร้องเพื่อให้มีการเอาผิดกับเศรษฐาทวีสินในฐานะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและให้พักการทำงาน ตอนนี้ก็เลยทำให้ เศรษฐาต้องตัดสินใจ นะฮะว่า จะเรียกเงินทักษิณไหมจำนวน 4,000 ล้านบาท นะครับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะก็มี2พรรคการเมือง จากรวมไทยสร้างชาติ1พรรค จากเพื่อไทยอีก1พรรคจุลพันธ์ นะฮะ อมรนิวัฒน์อีก1คน ปรากฏว่า ไม่เรียกเอาเงิน 4,000 ล้านบาทคืน ก็มีความผิดตามมาตรา 157 นะครับถ้าเรียกเอาคืนก็มีปัญหากับทักษิณชินวัตร นะครับ ซึ่งเกมนี้นะฮะชัดเจนเลย พอเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือเศรษฐามีคำสั่งย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทันที แล้วก็มีการปล่อยข่าว ยืนยันบอกว่าทักษิณเป็นคนสั่งนั่นหมายความว่าคงเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเศรษฐาเนี่ยเขาเลือก ทักษิณ นะครับคดีนี้ สิ้นสุดไปแล้วนะ ต้องเรียกเงินคืน ถ้าเศรษฐาเลือกทักษิณเศรษฐาก็จะมีความผิดตามมาตรา 157 นะครับเศรษฐาไม่ยึดก็มีความผิด ยึดก็ผิดใจกับทักษิณ จับตามองให้ดีผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ การเมืองในช่วงนี้ไหว นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ ขณะที่สถานการณ์ทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสียดินแดนอย่างเกาะกูด นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของสปก.นะครับเรื่องของเครื่องบินของโครงการหลวงนะครับที่มีการจัดซื้อของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลามไปจนถึงการเผากระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรืออาจจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับและที่สำคัญเรื่องของการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข สามปรากฏการณ์นี้ เข้าองค์ประกอบในการเปลี่ยนแปลงเชิงรัฐประหารตลอดระยะเวลา 92 ปีที่ผ่านมา กรณีนี้ก็เห็นชัดเจนว่า เศรษฐา นะครับ มีเจตนาอย่างไร นะครับการเมืองงวดเข้าไปเรื่อยๆนะงวดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ใครอย่าลงมือก่อน นะครับเศรษฐา ทักษิณจะพลิกเกมไปยึดตำรวจได้หรือทหาร จะไปยึดอำนาจเสียก่อนตอนนี้คนจับตามองอยู่แค่นั้นแต่สิ่งที่แน่ๆก็คือว่าการที่ไปย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นน้องชายของรองราชเลขาทั้งที่เขาไม่มีความผิด นะครับนั่นแหละอันตรายเลยจริงๆขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน